โรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่ที่ สี่ ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภายใต้การบริหารงานโดย นายภาคภูมิภูมิศาสตร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร และนางสาวอังคณาปานธรรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบ คน นักเรียนทั้งสิ้นจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน วิสัยทัศน์ในการพัฒนาโรงเรียน คือมุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข พัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ชุมชนมีส่วนร่วม โดยยึดหลักของความพอเพียง โรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร บนพื้นฐานแห่งความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่า ดีต้องมาก่อนเก่ง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร จึงได้พัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพที่แตกต่างกัน เพื่อพัฒนาทักษะทางปัญญา ทักษะทางสังคม ด้วยหลักการที่ว่า ความรู้คู่คุณธรรม ผ่านแสมสารโมเดล ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม ด้วยกิจกรรมสมาธินำปัญญา หนึ่ง เอส Standard and Service Mind โรงเรียนมาตรฐานให้บริการด้วยหัวใจ สอง เอ Accountability ยึดติดความโปร่งใส สาม เอ็ม Management and Monitor การบริหารจัดการและการกำกับติดตาม สี่ เอ Assessment วัดและประเมินผลด้วยหลักการ ห้า อี Environment การจัดบรรยากาศการเรียนรู้ หก เอส Sufficiency Economy ศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เจ็ด Active Learning เน้นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนได้คิดและลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างองค์ความรู้และทักษะของผู้เรียนอย่างยั่งยืน แปด Network สร้างเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีเครือข่ายความร่วมมือในโรงเรียน ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ร่วมกันขับเคลื่อนการศึกษาของโรงเรียน ซึ่งนวัตกรรมการบริหารจัดการครั้งนี้ โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เข้ามาช่วยในการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง การวางแผน มีการประชุมวางแผนงานและแต่งตั้งคณะทำงาน มีการกำหนดคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน โดยคุณธรรมเป้าหมายที่สำคัญ สาม ประการได้แก่ ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และความพอเพียง ขั้นที่ สอง การปฏิบัติตามแผน โรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร พัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยกิจกรรมสมาธินำปัญญา สาม รูปแบบคือ หนึ่ง การนั่งสมาธิประจำชั่วโมงเรียน ใช้เวลา ห้า นาทีก่อนเริ่มเรียนแต่ละชั่วโมง สอง การนั่งสมาธิช่วงพักกลางวัน และ สาม การสวดมนต์และนั่งสมาธิประจำสัปดาห์ โดยนักเรียนจะนั่งสมาธิประจำสัปดาห์ในห้องสมาธิ พร้อมทั้งมีครูอบรมคุณธรรมจริยธรรม สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้ง ใช้เวลาครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมง ขั้นที่ สาม การตรวจสอบ โรงเรียนบริหารจัดการโดยมุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ซึ่งมีการตรวจสอบผลการปฏิบัติงานตามกิจกรรมต่างๆที่ทุกฝ่ายได้รับมอบหมายอย่างต่อเนื่อง ขั้นที่ สี่ การปรับปรุงการดำเนินงาน โรงเรียนมีการวิเคราะห์ผลสำเร็จของการดำเนินงานตามโครงงานคุณธรรม มีการประชาสัมพันธ์ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก่กันทั้งในและนอกโรงเรียน การใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการแบบแสมสารโมเดล ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม ด้วยกิจกรรมสมาธินำปัญญา ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย รวมทั้งนักเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม ตามคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น รวมไปถึงโรงเรียนมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ที่ปรากฏให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ตั้งแต่ระดับกลุ่มเครือข่าย เขตพื้นที่การศึกษา ภูมิภาค จนถึงระดับประเทศ โดยได้รับรางวัลด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ในการคัดสรรผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ได้รับรางวัลโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และรางวัลโรงเรียนดีศรีตำบล โรงเรียนได้รับรองการเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว รวมไปถึงได้รับรางวัลโรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่มีคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลระดับเงิน การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับรางวัลการประกวดสื่อสร้างสรรค์ สเกาต์นิวเจน ปีที่ สอง ระดับจังหวัดชลบุรี และผ่านการประเมินรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านผู้บริหาร นายภาคภูมิภูมิศาสตร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร ได้รับรางวัลการปฏิบัติตนเป็นครูดีไม่มีอบายมุข ได้รับรางวัลคัดเลือกเป็นคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลการเป็นผู้บริหารชั้นนำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันตามแนวทางชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ระหว่างครูผู้สอน ทำให้ครูสามารถพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย เหมาะสมกับความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน และเพิ่มศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดการพัฒนาตนเอง นำไปสู่การเสนอผลงานทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน จนได้รับรางวัลต่างๆหลายรายการ ด้านผู้เรียน นักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ และความสามารถด้านภาษาไทย ในการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รวมไปถึงนักเรียนได้รับรางวัลคนดีมีน้ำใจในอำเภอสัตหีบ และได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง จากการมุ่งมั่นพัฒนางานของผู้บริหาร คณะครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มมากขึ้น ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ผู้บริหาร ครู ปฏิบัติงานตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพ สถานศึกษามีผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศ พร้อมดำรงอยู่อย่างมีคุณภาพ เคียงข้างชุมชนช่องแสมสารสืบต่อไป